สวัสดีค่ะ พวกเรา Epic Lens ค่ะ พวกเรานะคะมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยจังหวัดสงขลาค่ะ และเรื่องราวที่พวกเราจะมานำเสนอในวันนี้นะคะ มีชื่อเรื่องว่าทะเลบนฟ้าค่ะ เราไปดูสมาชิกในกลุ่มของเรากันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะณัฐรัชพรสิงหพลนะคะทำหน้าที่เขียนบทแล้วก็ครีเอทีฟค่ะ
สวัสดีครับผมกิติภูมิกิติภูมิปานนินชื่อเล่นเปตองครับผมรับบทเป็นนักแสดงและทำหน้าที่ตัดต่อครับ
สวัสดีครับผมชื่อยีนนะครับนายศิวกรใจทองครับรับบทเป็นนักแสดงแล้วก็ทำหน้าที่ผู้ช่วยตากล้องครับ
สวัสดีค่ะ โชกุนกุณิภาแทนบุญ ทำหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ prop costume ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายอนุทวัฒน์อาหามหรือแมนนะครับ ผมรับหน้าที่เป็นผู้กำกับแล้วก็กำกับภาพนะครับ
ครับผมรับบทเป็นบอยนะครับตัวละครหลักในเรื่องครับซึ่งบอยมีนิสัยที่เป็นคนเงียบๆกล้าหาญกล้าลุยครับเรื่องย่อนะครับคือบอยพาแจ๊บไปดูทะเลหมอกที่ภาคใต้นะครับเพราะว่าอยากให้แจ๊บได้รู้ว่าทะเลหมอกไม่ได้มีแค่ภาคเหนือเท่านั้นนะครับ ซึ่งที่บอยพาไปก็คือบ้านของบอยที่ตั้งอยู่จังหวัดสงขลาครับเป็นบ้านที่อยู่กับครอบครัวตอนเด็กครับเป็นบ้านที่ตั้งอยู่บนเขาเป็นบ้านที่ตื่นเช้ามาเจอทะเลหมอกนะครับซึ่งการกลับไปครั้งนี้นะครับก็ทำให้บอยนะครับได้เจอกับเพื่อนเก่าๆบรรยากาศเก่าๆแล้วก็ความทรงจำเก่าๆที่ไม่อาจลืมได้ครับ
ครับส่วนผมนะครับก็รับบทเป็นแจ๊บครับโดยตัวแจ๊บนะครับผมก็จะเป็นคนที่อารมณ์ดีครับร่าเริงเฮฮาและยังเป็นตัวโจ๊กของเรื่องอีกด้วยครับ
หากพูดถึงจังหวัดสงขลานะคะ สิ่งแรกที่คนจะนึกถึงเลยเนี่ยก็จะเป็นหาดสมิลาค่ะ แต่ไม่มีใครรู้นะคะว่าจังหวัดสงขลาเนี่ยไม่ได้มีดีแค่หาดสมิลาเพียงเท่านั้นค่ะ ยังมีทะเลหมอกควนผาสุกนะคะ ที่เป็นสถานที่ที่น่าสนใจมากๆอีกหนึ่งที่ค่ะ แต่สถานที่นี้นะคะยังไม่ได้รับความนิยมในปัจจุบันนะคะ เพราะแม้แต่คนในพื้นที่เนี่ยก็ยังไม่รู้จักเลยค่ะ แต่สถานที่นี้นะคะก็ยังไม่รับความนิยมในปัจจุบันค่ะ เพราะแม้แต่คนในพื้นที่บางคนเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจังหวัดสงขลาเนี่ยมีทะเลหมอกด้วย พวกเรานะคะจึงอยากทำให้ทุกคนได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของจุดชมวิวทะเลหมอกควนผาสุกค่ะ และให้ทุกคนนะคะได้รู้ว่าถ้าอยากไปเที่ยวทะเลหมอกเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปไกลถึงภาคเหนือเลยค่ะ สงขลาบ้านเรานะคะ ก็มีทะเลหมอกที่สวยงามเช่นเดียวกันค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะจึงเป็นแรงบันดาลใจนะคะที่ทำให้พวกเรานั้นสร้างภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อจะเป็นการบอกต่อนะคะสถานที่ดีๆ แล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาให้เป็นที่รับรู้มากยิ่งขึ้นค่ะ และใครนะคะที่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ จะได้เห็นว่าทะเลหมอกบนฟ้าของจังหวัดสงขลานะคะ ก็สวยงามไม่ต่างจากทะเลหมอกบนดินเลยค่ะ ค่ะและหลังจากได้ที่รับรู้เรื่องราวแล้วก็ที่มาของเรื่องที่พวกเราจะทำแล้วนะคะ พวกเรานะคะก็อยากจะฝาก Epic Lens นะคะ ทีมของพวกเรานะคะไว้เป็นไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆด้วยนะคะ ก็พวกเราจะทำผลงานออกมาอย่างเต็มที่ที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ